ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผม ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วันนี้เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ รุ่น HD สามสองห้าครับของ Hyundai นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์ของเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ รอบตัวนี้ไม่โหลดความเร็วนะครับ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ขนาดขนาดของ diameter อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ ก็ลองมาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สินค้าตัวนี้รับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับ ผม ก็ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ พร้อมใบรับประกันนะครับ ครับ อันนี้ก็ เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีแถมที่ถอดใบแล้วก็ที่วัดวัดระยะมาให้ แล้วก็มีใบมีดนะครับ แถมมาให้ขนาด ยี่สิบสี่ ฟัน ครับผม อันนี้ก็มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ครับผมก็ตัวนี้ตัว safety นะครับ บางใบก็เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กอ่า มีสเกลบอกด้วยนะครับ มีสเกลบอก ครับ เวลาเรายก เรายกอ่าเรายกให้กินเนื้อชิ้นงานนะครับ สูงต่ำแล้วก็ ยกง่ายนะครับ หมุนตัวนี้แล้วก็ยกได้ ครับยกขึ้นได้ล็อก ครับผม การถอดเปลี่ยนใบก็ปุ่มกดนะครับ ปุ่มล็อกตรงนี้เป็นเรากดได้เลย ล็อกได้เลยครับ ในการถอดเปลี่ยนใบ ครับ ปรับองศาได้นะครับ ครับ สามสิบองศาสี่สิบห้าองศานะครับ ตัดองศาได้ ครับ ระยะการใช้งานก็ดูนะครับ มีที่จับ มีมือจับได้สองมือ ครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ตัวนี้ก็กำลังวัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เลยครับ งานหนักใช้งานต่อเนื่องได้เลยครับ ครับผมสนใจสินค้าตัวนี้ก็มาดูที่ไทยวัสดุได้นะครับ ทุกสาขาครับผม ครับผมครับ